สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel ค่ะพี่ๆหรือสวนบอนสีเขยสุพรรณนะคะ มุมนี้น่าจะเป็นมุมที่คุ้นตาสำหรับพี่ๆหลายๆท่านที่ติดตามเขยสุพรรณ Channel มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นไม้นอกตู้ที่แบบงามมากแล้วตอนนี้ พ้นหน้าหนาวไปแล้วตอนนี้น้องกลับมาฟื้นแล้วนะคะพี่ๆและหลายต้นกลับมาให้เห็นหน้าตากันแล้วนะเนี่ยโดยเฉพาะต้นนี้กอนี้นะคะทรัพย์เศรษฐี เต็มฟอร์มแล้วกอแน่นมากพี่ๆดู โคตรจะแน่น เนี่ยไม้สุดฟอร์มแล้วนะคะ แบบไม้แก่ได้อายุเนี่ยมันจะสวยมากเลยพี่ๆทรัพย์เศรษฐีนะคะต้นเนี้ย ตอนที่น้องเคยแบ่งกระถางสี่อ่ะ คือพอเปิดหน้าแดงๆมามีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะแต่ตอนนี้ต้องรอก่อนนะคะรอชุดใหม่ก่อนนะคะชื่นชอบต้นไหนจะชื่อโทรสั่งซื้อที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้าได้เลยนะคะค่าส่งเหมาหกสิบค่ะพี่ๆนะคะสั่งกี่กระถางก็จ่ายค่าส่งแค่หกสิบพร้อมกับมีบริการเอ่อเก็บเงินปลายทางให้ด้วยถ้าไม่สะดวกโอนเนาะไม่มีแอปธนาคารอะไรแบบนี้เนาะสั่งซื้อไม้วันนี้กับน้องวันพฤหัสน้องส่งไม้ให้วันศุกร์นะคะนะน้องจะส่งไม้ให้วันศุกร์เนาะหนึ่งถึงสามวันทำการได้รับค่ะนะคะส่งด่วนของไปรษณีย์ไทยให้นะคะอยากได้ต้นไหนโทรที่ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้าได้เลยโทรได้แอดไลน์ได้ไม่มีไลน์ก็โทรสั่งซื้อทางโทรศัพท์ได้นะคะ แจ้งชื่อที่อยู่ทางโทรศัพท์ได้เลยไม่ยุ่งยากนะคะเอออันนี้มันมีกระถาง
สองห้า
กระถางห้าแบ่งเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวหาไม้นอกตู้แบ่งให้นะคะถ้าอันไหนมันมีหลายกระถางก็จะแบ่งให้อยู่เพราะว่าเนี่ยตอนนี้กำลังแตกหน่อแตกกอมาให้ยนโฉมกันแล้วเนี่ยว่าอะไรเป็นอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะคะเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มสวยแล้ว เนี่ยน้องถูกใจทรัพย์เศรษฐีมากเลยเอามา มีให้หนึ่งกระถางนะคะพี่ๆสำหรับทรัพย์เศรษฐีเนี่ยดูเห็นปะ
ฟื้นคืนชีพแล้ว
มัน มันก็เป็นไม้กระถางปกตินี่แหละ แต่มันยุบแล้วมันก็แตกขึ้นมาใหม่ สามต้นนะพี่ๆพี่ๆดูดีๆนะ ต้นแรกต้นน้อยเนี่ยหนึ่งต้นแล้วก็นี่น่าจะเป็นต้นแม่เพราะใหญ่กว่าเพื่อนนะคะเนี่ยที่เห็นใบกำลังแทงออกมาเนี่ยแล้วก็อันนี้ต้นที่สามเพราะฉะนั้นหัวน่าจะค่อนข้างใหญ่เลยแหละนะคะดูรากเห็นปะ บอนสีไม่มีตายค่ะไม่ต้องห่วงเนี่ยเห็นไหม รากทะลุมาแล้ว ใบอาจจะน้อยนะคะแต่รับประกันแน่นอนว่าถ้าได้ไปเนี่ย แตก
เดี๋ยวใบใหม่กลางต้นแม่มันตึ้ง
ใบใหม่กลางแล้วพี่จะแบบว่าจึ้งแน่นอนนะคะทรัพย์เศรษฐี
อันนี้นอก นอกตู้เลยนี่
กระถางห้าน้องขอราคานิดนึง <laughs> นะคะกระถางห้าน้องขอราคานิดนึงขอคนรับได้นะคะเพราะว่ามันเป็นไม้ที่ยุบแล้วขึ้นใหม่การันตีมีหัวแน่นอนแต่หัวอาจจะเน่าจะยุบไปบ้างนะคะตามอายุเพราะว่าไม้มันเกินอายุมันก็จะกินหัวตัวเองนะคะ แต่ว่ารับรองว่าเต็มฟอร์มแล้วก็แข็งแรงถึกทนทานแน่นอนนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้เลยค่ะพี่ๆได้สามต้นในกระถาง น้องอยู่ในกระถางห้าความสูงอยู่ประมาณนี้นะคะหนึ่งคืบได้อยู่นะคะต้นที่ที่งอกขึ้นมาใหม่นะคะให้พี่ๆไปร้อยเจ็ดสิบแต่ได้สามต้นในกระถางนะสำหรับทรัพย์เศรษฐีนะคะเอาไปร้อยเจ็ดสิบบาทพอไหมนอกตู้ค่ะ น้องจะให้พี่ๆดูต้นนี้อ่าเจ้าจักรพรรดิมีใครจำได้บ้างอ้นยกให้เราหน่อยเดี๋ยว ดึงเลยดึงเลยจะล้ม เจ้าจักรพรรดิพี่ๆนี่หนูหนูให้ดู นี่สุดฟอร์ม ไหม เปิดมาสวยไหมเปิดหน้ามาสวยมากแล้วก็ยังคงความด่างอยู่นะคะกระถางนี้ไม่แบ่งเอากระถางที่กอใหญ่ๆมา นี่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 ก็อีกกระถางหนึ่งนี่ก็แห้งแล้วก็แตกกอแล้ว เนี่ยดูดิ ดูสีดิ
อันนี้ก็เป็นกอกว่า
ใช่เปิดมาจึ้งมากเลยนะเจ้าจักรพรรดิไม้ธรรมดาเลยไหมพี่
ห้าต้น
ใครที่เข้าวงการใหม่ๆต้องเจออ่ะ
หกต้น
นี่นี่น้องน้องแบ่งกอนี้ให้
หกต้น เดี๋ยวมันกำลังแตกแล้วนะฟื้นคืนชีพ
ขออนุญาตนะคะมันยังไม่มีอะไรงอกมาเดี๋ยวขอวางตรงนี้หน่อยนี่
มันจะเป็นตอแบบเป็นพุ่ม
ให้ดู เห็นปะ ด่างนะเนี่ย เห็นปะเจ้าจักรพรรดิคือไม้ตัวด่างแรกๆเลยใบมีตำหนินะเพราะว่าไม้นอกตู้นะคะ อันนี้ก็มีตำหนิอาจจะเด็ดทิ้งเด็ดทิ้งเลยแล้วกันเนาะเด็ดทิ้งเลย เนี่ย
มีหกต้นเลยเนี่ย
มีกี่ต้น
ขึ้นใบละต้นแบบนี้
เออใบละต้นกำลังมาหนึ่งสอง
ไม้เพิ่งจะฟื้นขึ้นมา รดน้ำ
สามสี่ห้าหกอ่ะหกต้น กระถางแปดค่ะ กำลังแตกกอ
ไปเนี่ยเอาไป ไม่ต้องไป
กระถางแปดกำลังแตกกอเลย
ไม้นอกตู้เนี่ยเลี้ยงตามต้น
ใช่ไม้นอกตู้ค่ะไม้เทวดาเลี้ยงให้ค่ะพี่ๆเนี่ยต้นเนี้ยให้ดูตรงนี้ดีกว่าจะเห็นสีชัดใช่ปะเจ้าจักรพรรดินะคะ เจ้าจักรพรรดิแบบ เดิมๆเลยอ่ะเล่นบอลใหม่ๆต้องรู้จัก
ต้นไหนเป็นต้นไหน
หกต้นน่ะเนี่ยเห็นปะมันกำลังแตกกอมาค่ะพี่ๆมันกำลังแตกกอมา เนี่ยนี่ก็ด่างนะแต่นี่คือสีเต็มฟอร์มของเขานะคะให้เท่าไหร่ดีปะ หนูขอสองร้อยถ้าใครโอเคก็เอาไปได้เลยค่ะพี่ๆมาหัวขนาดนี้กอขนาดนี้แล้วอะคือแบบหนูส่งให้ทั้งกระถางนะ เนี่ยดูใบใหม่ดิด่างนะ นะคะเทวดาเลี้ยงให้ค่ะพี่ๆโอ้ลูกก็ป้วนเปี้ยนจังเลย ให้ไปสองร้อยบาทพี่ๆได้ฟอร์มกอไปเลยกระถางแปดดินหนักมากเลยตอนเนี้ย ดูดิดูรากทะลุเลยเห็นปะ รากทะลุเลย เอาไปที่สองร้อยบาทพอเจ้าจักรพรรดิฟอร์มกอนอกตู้ค่ะ เก็บเก็บเก็บไม้ด่างหน่อยเก็บไม้ด่างหน่อยเสริมดวงค่ะพื้นชมพูป้ายขาวนะคะพี่ๆกระถาง
ใบใหม่มาจิ้งนะเนี่ยเริ่มกัดสี
กระถางหกใช่ใช่ เนี่ย
ใหญ่กว่านี้ไม่ขายราคานี้บอก
ป้ายใช่ ใหญ่กว่านี้ราคาเปลี่ยนนะคะ <laughs> เสริมดวงกระถางห้าหรือหกนี่แหละหนูไม่ไม่แน่ใจนะคะ
แตก
ให้พี่ๆไปสองร้อยห้าสิบนะคะ เสริมดวงผ่าแผงมาจากศิลาเพชรนี่แหละค่ะพี่ๆนะคะ แต่ว่าผ่าตามหลังมาจากเหนือดวงเนาะ ก็ไซส์นี้น้องให้สองร้อยห้าสิบแล้วกันนะคะ ราคายังแบบราคาดีงามอยู่ เพราะไม้มันจำนวนน้อยนะคะ ไปสองร้อยห้าสิบบาท ส่วนต้นนี้ค่ะ แม่ฟ้าหลวง คลิปก่อนนี้ใครไม่ทันนะคะ มาเอาต้นนี้ไปแทน พี่ดูใบใหม่นะ เปิดมาจึ้งเลยปะด่างเกือบทั้งใบนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ยังยังคงความแบบว่า คือมันหนักติดเขียวอยู่ยังติดเขียวอยู่ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าน้องจะตุยนะเนี่ยเห็นปะ เนี่ย เปิดหน้าด่างมาทุกอันเลย ถามว่าอันนี้ด่างไหมใบเนี้ย ด่างนะคะ <laughs> เพียงแต่ว่าน้องหน้า dark ขึ้นไปนิดนึง เนี่ย ตรงนี้คือด่าง แต่อันนี้คือสีเดิม สีพื้นใบพื้นเขียวนะคะ เนี่ย เห็นปะเนี่ย มันด่างนะพี่ๆนะคะ เปิดใบใหม่มาจึงมาก แม่ฟ้าหลวงต้นนี้ อ่ะ น้องให้ราคาเบาๆ เพราะว่าต้นก่อนนี้ขายไปสองร้อยแปดสิบเนาะ ต้นนี้ให้สองร้อยหกสิบบาท แม่ฟ้าหลวง แต่ไซส์ใกล้เคียงกันกับต้นก่อนนะคะพี่ๆ คือเอาไปใส่กระถางสิบสองก็ยังล้นนะคะ เนี่ยดูขนาดใบเทียบกับฝ่ามือได้เลย แม่ฟ้าหลวงนะคะ ไซส์แม่พันธุ์ให้สองร้อยหกสิบบาทจ้ะ โวเคโนค่ะ โวเคโนนะคะ ด่างดีด่างกระจายด่างได้ทุกใบแดงดีไม่มีตกค่ะพี่ๆนี่ใบนี้ฮาร์ปเลย อ่ะโวเคโนนะคะ ใครแบบว่าตามเก็บไม้ไซส์เล็กไม่ทันนะคะ เพราะว่ามันจะเริ่มหายากแล้วนะ เพราะเริ่มไม่มีคนทำแล้วนะคะ กระถางแปดเลย เอากระถางแปดไปค่ะ แล้วด่างสวยทุกใบพี่ๆดูนะคะ แดงตัดดำแบบนี้โวเคโน กระถางแปดน้องขอสองร้อยแปดสิบบาทพี่ ไซส์นี้เลย เอากระถางแปดแม่พันธุ์ไปเลยนะคะ แล้วป้ายทุกใบ เอ้ยไม่ใช่ด่างทุกใบ ด่างแบบไม่มีสะกิดนะคะ
แล้วก็
ดูใบใหม่ได้เลย
อ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ไม้ด่างแล้วก็นี่
อ่า เลี้ยงไม้ด่างแล้วอยากได้ตู้อบ ไม่มีตู้อบนี่ เอากระโจม
โอ้
แนะนำค่ะ กระโจมอบบอนสี
นี่นี่
ถุงพี่ตัวอย่างนะคะ อันนี้คือตัวอย่าง ถุงจะได้ใบใหม่ไปนะ สามสิบคูณห้าสิบนะคะ พี่จะได้ สามสิบคูณห้าสิบไปนี่ น้องให้ดู
บายบาย
อันเนี้ยใส่กระถางสี่กระถางห้า
ไม่ต้องกลัวทิ้งบายเลย
เนี่ยได้หลายใบเลยนะ
เนี่ยวัวกระถางแปดแต่ต้นเดียวเลยอยู่ต้นเดียวสวยเลยเนี่ยวิบวับเลย
เออ แล้วถ้ากระถางแปดจะได้ต้นเดียวนะคะ หนึ่งเซตพี่ๆจะได้กระมังขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง อ่า สี่สิบเซนหนึ่งใบ โครงกลมหนึ่งเส้น โครงสูงแบบนี้สองเส้น โครงกลมแบบนี้หนึ่งเส้นนะคะ cable tie แบบเนี้ยมีไปให้ สิบถึงสิบเอ็ด เส้น ถุง สามสิบคูณห้าสิบ หนึ่งใบ ทั้งเซต เก้าสิบ บาท ได้ทั้งเซตครบเลยนะคะ เก้าสิบ หนึ่งถึงสาม เซตแรกค่าส่ง หกสิบ เซตต่อไปบวกค่าส่งเซตละ สิบ บาทแค่นั้นนะคะ เนี่ยตัวอย่างที่น้องใส่บอนฟอร์มไว้นะคะ เนี่ย เห็นปะ สวยมากเลยต้นนั้นชื่ออะไรนะ ต้นป้ายแดงๆน่ะ ฮะ
อันไหน
เนี่ย
อ่า เวทเกตเวทเกต
บอแมน
เวทเกต
อะไรจะ
ทับทิมนคร
<laughs>
ที่ปากแน่ ไม้แบบนี้มันต้องติดที่ปากแน่
เออ นั่นแหละนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินทำกระโจม อ่า ตู้อบแพงๆค่ะพี่ๆพักฟื้นไม้อะไรก็ได้ใช้กระโจมแบบนี้ได้เลย ใช้พื้นที่น้อยนะคะ กันลมป้องกันแมลงได้ทุกอย่างเลยนะคะ เนี่ยมันใช้พื้นที่น้อยจริงๆ พี่ดูนะคะ วางเป็นสิบตู้ยังไม่ถึง เนี่ย เท่าตู้เนี้ยใช้วางกระโจมได้เยอะเลยอะ จริง
กระโจมได้ประมาณอีกสิบใบสิบสองใบอ่ะ
<laughs> ใช่ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะคะนะสั่งได้นะ แล้วก็กระมังน้องจะบอกว่าแต่ละรอบนะคะ อาจจะได้เป็นสีดำ สีเขียว สีแดง แล้วแต่รอบนะคะ แต่ว่าความคงทนพี่ไม่ต้องห่วงพี่ดูนะคะ ที่น้องใช้เนี่ย อันนี้สักสองปีสามปีได้แล้ว
เนี่ยใช้ให้เป็นสีสีให้ดูนะ
เนี่ยสองปีสามปีได้แล้วนะคะ
สามปีกว่าแล้วตอนนี้
ทนไม่ต้องห่วงนะคะ นะ ใช้ยันลูกบวชก็ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเปรียบว่าใช้ยันลูกบวชก็ก็ใช้ได้ เปรียบเทียบแบบนั้นก็ได้นะคะ เพราะว่าใช้นานจริงๆ มันทนจริงๆนะคะ เหล็กเหลือกก็ยังไม่เป็นสนิมด้วย
เปลี่ยนแค่ เปลี่ยนแค่เคเบิลไทตอนนั้น
อืม
ไม่ใช้สีขาวนี่ใช้สีดำ
เปลี่ยนถุงก็พอ เออ ถ้าจะเปลี่ยนเปลี่ยนแค่ถุงนะคะ เนาะ ฝากด้วยค่ะโวเคโนนะคะ กระโจมอบบอนสีอยากได้ต้นไหนก็ แจ้งมานะคะ แต่ต้นนี้ต้องให้พี่ๆเอาไปที่สองร้อยแปดสิบบาทพอ แม่พันธุ์กระถางแปดนะคะโวเคโนต้นนี้ แบ่งแม่ไก่สาย dark นิดนึงนะคะพี่ๆนะคะ ต้นนี้มีนามว่าแดงอุดมทรัพย์นะคะ แดงอุดมทรัพย์จะกัดแดงออกแดงเลือดหมูแดงเลือดนกนะคะ ตัดกับขอบ เขียวอมน้ำตาลแบบนี้นะคะ นี่เลย ให้ดูเห็นปะ แล้วใบเงามากเลย ไก่แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้อยู่ในกระถางแปดค่ะ พี่ดูเทียบขนาดใบกับฝ่ามือได้นะคะ วันนี้ให้ราคาเบาๆกระถางแปดนิ้วพี่เอาไปถึงพี่ไปตั้งโชว์ได้เลย ถ้าใครชอบสาย dark นะคะ ไก่แดงอุดมทรัพย์ชื่อดีด้วยนะคะ ชื่อดีเป็นมงคลด้วย หลอดใหม่กำลังมาเลยนะคะ อ่า ให้พี่ๆไปสองร้อยบาท กระถางแปดไซส์แม่พันธุ์นะคะ ไซส์แม่พันธุ์เลยนะ เอาไปสองร้อยบาทพอค่ะ ไก่แดงอุดมทรัพย์ค่ะ
สวยไงลูก มันมาสวย
<laughs> ในคลิปนะพี่ๆจะต้องเห็นลูกหนูเดินผ่านกล้องแวบไปแวบมานะคะหลากหลายสีสันนะ
มีก็มีหลายตัว
<laughs> เนี่ยดูดูนั่นก็ไปอ่ะลูกสาว <laughs> คนอะไรมีเลี้ยงแม่เป็นลูกหนูนี่แหละค่ะ <laughs> อ่ะมาที่ต้นนี้ค่ะ หอกดำแดงนะคะ ใบหอกดำแดงค่ะพี่ๆดูดุดันไม่เกรงใจใคร ใบมันอาจจะเลอะคราบน้ำคราบฝนนิดนึงนะคะ ต้องเอาไปเช็ดนะพี่ๆแต่ว่าให้ดูใบใหม่นะ ให้ดูใบใหม่ได้ไหมจึ้งไหม ดำแดงของจริงนะคะ ใบนี้อาจจะทิ้งใบนะคะ ใบนี้อาจจะทิ้งใบระหว่างขนส่ง ขอคนเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้ เพราะว่าไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้ พี่ดูความจึ้งความใหญ่ของน้องนะ แล้วดำสวยมากนะคะ ดำใบเงาใบหนาเลยนะคะ ลูกไม้ใบหอกแดงดำน้องให้ต้นนี้ให้ราคาเบาๆเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทพอค่ะ อ่ะ ไม้กระดูกอีกหนึ่งต้นอสุนีบาทค่ะพี่ๆ กระดูกดำตัดกับใบชมพูใบเงาแบบนี้นะคะอสุนีบาทไม้กระถางหก
ไหนมีลูก
พี่จ๋าเต็มฟอร์มแล้วนี่ให้ดู
เบาลูกเบาลูก เบาลูกแล้วก็
โคตรสวยโคตรจึ้งใครชอบไม้กระดูกนะคะ
เดี๋ยวก็เบาลูก
เออไม้บรรทัดอยู่นี่ป่าวะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่เป็นไร ความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนแน่นอนค่ะแล้วต้นนี้ฟอร์มสวยใบหนาด้วยได้ชั้นได้แฉกสวยเลยนะคะอสุนีบาทนะคะน้องให้พี่ๆร้อยเจ็ดสิบบาทพอค่ะ วันนี้บอนเก่าไม่ทราบชื่อค่ะน้องพยายามเทียบกับหลายๆต้นแล้วนะคะที่มีชื่ออยู่แล้วอะ พยายามแล้วมันก็ไม่เหมือนกันนะ รวมถึงลักษณะใบด้วย เหมือนไอ้นี่นะเหมือนเพชรมณฑลแต่ไปเทียบดูแล้วว่ามัน
ไม่ตรง
ไม่ตรงกันนะคะพี่ๆนะคะ
เป็นไม้เก่านี่ไม้เก่าจริง
ใช่น้องน้องขอเรียกว่าเป็นบอนเก่าจำชื่อไม่ได้นะคะเพราะแบ่งไปเยอะมากๆแล้วให้พี่ๆไปร้อยห้าสิบบาทพอล้นกระถางหกแบบนี้เลยนะคะเอาไปร้อยห้าสิบพอค่ะคือเม็ดมันจมกัดสีจนแบบว่าเนี่ยเห็นปะ ออกเรืองแสงนิดๆนะคะให้พี่ๆไปร้อยห้าสิบพอค่ะ สวงอีสานค่ะพี่ๆค่ะไม้ในดวงใจใครบ้างนะคะต้นนี้อยู่ในกระถางหกนิ้วค่ะความสูงรวมกระถางน้องให้สักสามสิบเซนละกันนะคะเผื่อเผื่อไว้นะคะเพราะว่าไม้บรรทัดไม่อยู่
สี่สิบราคาคุณแม่ชอบคุณเจ้าของคุณ
ใช่ไม่ก็เผื่อไว้ป้ายทุกใบนะคะสวงอีสานเซตนี้ป้ายไอ้ต้นนี้ป้ายทุกใบพี่ๆดูเนี่ยดู นะคะเนี่ยเห็นไหม ป้ายทุกใบเลยเห็นไหมชมพูชมพูมาเลยนะคะจะมีใบเบี้ยแค่นั้นแหละที่ไม่ป้าย <laughs> ให้ร้อยเจ็ดสิบบาทสวงอีสานกระถางหกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบพี่ๆฟังราคาไม่ผิดค่ะร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นค่ะ พระนางสุจิตราค่ะพี่ๆตับรามเกียรติ์พระนางสุจิตราตับรามเกียรติ์กระถางหกพี่ได้สองต้นในกระถางแบบนี้เลยนะคะปลูกทำฟอร์มกอไว้ให้เรียบร้อยค่ะให้ราคาเบาๆเลยพี่ๆเอาไปสองต้นร้อยเจ็ดสิบบาทพอสองต้นในกระถางนะไม้อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะฟอร์มกอเรียบร้อยคือทำให้เรียบร้อยแล้วไปถึงเอาไปเลี้ยงต่อได้เลยนะคะพระนางสุจิตาหนึ่งร้อย เจ็ดสิบบาทได้สองต้นจ้า ลูกไม้แดงใบยาวค่ะพี่ๆฟอร์มกอเหมือนกันกระถางนี้มีกี่ต้น สาม สามต้นนะคะได้สามต้นในกระถางได้ไปพี่จะเลี้ยงต่อในกระถางนี้ก่อนก็ได้หรือจะ up size ย้ายลงกระถางแปดก็ได้เช่นเดียวกันเพราะตอนนี้น้องอยู่ในกระถางหกนะคะ ลูกไม้แดงกอนะคะลูกไม้แดงใบยาวแล้วกันเออลูกไม้แดงใบยาวฟอร์มกอนะคะสามต้นในกระถางค่ะพี่ๆดูดูใบอายุอายะเลยต้องแหวกให้ดูนะคะอาจจะมีตำหนิบ้างนิดหน่อยนะคะขอคนเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้ค่ะพี่ๆพี่ๆจะได้สามต้นในกระถางแบบนี้เลยให้ไปที่สองร้อยบาทพอค่ะ แบ่งเหนือดวงให้อีกกระถางหนึ่งนะคะ ต้นที่แล้วใครไม่ทันอยากได้ต้นนี้พี่ๆจ๋าใบใหญ่อลังการมองเอาสิเนี่ยมองคือมันล้นน่ะเนี่ยอะเอาอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเอออย่างนี้ก็ได้เนาะ ด่างทุกใบไอ้ป้ายทุกใบนะคะ ป้ายทุกใบค่ะพี่ๆเอาไซส์ใหญ่ๆแม่พันธุ์ไปเลยนะคะ ป้ายทุกใบไม่มีหลุดนะคะสำหรับเหนือดวงนะคะ เหนือดวง ได้ไปต้นนี้อยู่ในกระถางห้ากระถางกับต้นไม่ balance กันเหมือนเดิมแถมกระถางแปดให้ถ้าใครรับต้นนี้นะคะสำหรับเหนือดวงนะคะ ป้ายสวยๆแดงสวยๆแบบนี้เลยให้ไปที่สามร้อยห้าสิบบาทไซส์แม่พันธุ์พี่ๆต้องเอาไปย้ายลงกระถางแปดเท่านั้น แล้วไม่ต้องไปวิ่งหากระถางเองเพราะว่าถ้า F ต้นนี้น้องให้กระถางแปดไปด้วย แถมกระถางแปดไปให้ด้วยเลยนะคะสำหรับเหนือดวงต้นนี้นะนะคะชื่นชอบต้นไหนก็จดชื่อโทรสั่งซื้อที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้าได้เลยโทรได้ add ไลน์ได้ค่ะไม่มีไลน์ก็โทรสั่งซื้อทางโทรศัพท์ได้แจ้งชื่อที่อยู่ทางโทรศัพท์ได้เลยเพราะว่าน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยค่าส่งเหมาหกสิบไม่ได้บวกเพิ่มนะคะแต่ถ้าพี่ๆท่านใดสะดวกที่จะโอนเงินก็สามารถโอนเงินได้เช่นเดียวกันส่งด่วนไปรษณีย์ไทยค่ะลงคลิปวันที่ เอ่อวันที่ไม่ต้องพูดถึงแล้วกันน้องจำไม่ได้ลงวันพฤหัสส่งวันศุกร์นะคะส่งไหมวันศุกร์เนาะส่งด่วนไปรษณีย์ไทยให้นะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่ๆจ๋ามีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านฝากกระโจมอบบอนสีไว้ด้วยนะคะใช้พื้นที่น้อยจริงๆแล้วก็อุปกรณ์ที่พี่ๆได้ไปเนี่ยใช้ได้นานจริงๆนะคะกว่าจะได้เปลี่ยนกว่าจะได้เปลี่ยนชุดใหม่อ่ะคือมันไม่เปลืองพื้นที่ด้วยบางท่านบอกว่ามีแค่ชายระเบียงบ้านแค่นั้นเองและอยากจะเลี้ยงไม้สวยๆสักต้นหนึ่ง ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีตู้ก็เอากระโจมนี่แหละค่ะที่น้องบอกนะใช้กระโจมแทนได้นะคะใช้กระโจมแทนได้เลยเนาะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ